สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ นิโก้โควัตกลายเป็นรายชื่อผู้จัดการทีมสุดเซอร์ไพรส์หลังรูเบน อาโมริมปฏิเสธข่าวการเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ในตอนนี้กำลังยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับคัดเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นประเมินแล้วว่าดินของรูเบน อาโมริมนั้นอาจจะมีความไม่แน่นอนเนื่องจากว่ากุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้ได้ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลยกับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลและการย้ายทีมนั้นยอ ตังไม่อยู่ในความคิดของเขาในตอนนี้เพราะต้องการทุ่มเทกับการพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ให้ได้เสียก่อนซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้กำลังมองหาผู้จัดการทีมสำรองเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเกิดกรณีที่รูเบน อาโมริมนั้นตัดสินใจไม่เลือกย้ายมาทำงานให้กับลิเวอร์พูลโดยรายงานข่าวนี้มาจากเดลี่เมลสื่อดังในประเทศอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้มีรายชื่อเซอร์ไพรส์ที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ในฤดูกาลหน้านั่นก็คือทางด้านของนิโก้โควัตกุนซือวัย 52 ปีที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้จัดการทีมคนดังของบาเยิร์นมิวนิก โดยในตอนนี้นิโคโควัตนั้นกำลังเป็นบุคคลว่างงานและสามารถย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลได้แบบไม่มีค่าตัว หลังจากที่ตัวของเขานั้นถูกทางสโมสรโวล์ฟบวกไล่ออกเมื่อเดือนที่แล้ว หลังทำผลงานการคุมทีมได้อย่างย่ำแย่ด้วยการพาโวล์ฟบวกเอาชนะทีมคู่แข่งหอได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจากการคุมทีม 15 นัดหลังสุดโดยตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าเอเย่นส่วนตัวของนิโก้โควัตนั้นได้เดินทางมาที่ลอนดอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อพูดคุยกับหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีก หลังจากที่กุนซือชาวโครเอเชียรายนี้ได้แจ้งกับเอเย่นของเขาว่าต้องการที่จะย้ายมาทำงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็มีข่าวลือออกมาว่าตัวแทนของกุนซือรายนี้ได้มี การพบปะพูดคุยกับตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยโดยสไตล์การเล่นของนิโก้โควัตนั้นอาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ชอบใจนัก เนื่องจากตัวของเขานั้นเน้นเล่นเกมบอลช้าและเน้นครองบอลให้ได้นานที่สุดบางครั้งอาจจะครองบอลมากจังหวะจนเกินความจำเป็นด้วยซ้ำและที่สำคัญนิโก้โควัตมักเน้นการเล่นเกมรับเป็นหลักและรอเล่นลูกโต้กลับเร็วซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งงอที่แฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบเท่าไหร่นักโดยเฉพาะลิเวอร์พูลทีมที่ถูกมองว่าเป็นนอกเครื่องจักรสีแดงและเน้นการเล่นเกมรุกทะลวงประตูคู่แข่งเป็นหลักแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นอาจจะใส่ชื่อของ นิโก้โควัตเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้ในลิสต์รายชื่อผู้จัดการทีมที่พวกเขาต้องการก็มีความเป็นไปได้ ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูล จะให้ความสำคัญกับนิโก้โควัตมากแค่ไหนหรือว่าเป็นเพียงแค่เชื่อมโยงธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เจอเกนคล็อปยอมรับลิเวอร์พูลจะไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยถ้าหากเล่นกันด้วยฟอร์มที่เปิดบ้านพ่ายคริสตัลพาเลซ ในนัดล่าสุดเจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบยอมรับตรงไปตรงมาว่าทีมของเขานั้นจะไม่มีทางเป็นแชมป์ได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้ถ้าหากนักเตะของเขานั้นยังเล่นกันด้วยฟอร์มการเล่นที่เหมือนกับเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพ่ายคริสตัลพาเลซ0-1เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมมองว่า นักเตะทุกคน จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทัศนคติและความเชื่อมั่นโดยด่วนและกลับมาร่วมพลังกันเพื่อ ต่อสู้กับเกมนัดที่ต่อจากนี้ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะไม่เหลืออะไรเลยโดยในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นถูกมองว่าโอกาสการคว้าแชมป์ของพวกเขานั้นน่าจะหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังพ่ายแพ้คาบ้านของตัวเองด้วยกันทั้งคู่ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กลายเป็นทีมขึ้นนำจ่าฝูงแบบโดดๆโดยมีแต้มเหนือทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอยู่ที่2คะแนนด้วยกันและตามประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นนั้นเมื่อไรก็ตามที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำคะแนนแซงหน้าและขึ้นนำได้แล้วและก็ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลามักจะนำแบบม้วนเดียวจบ และเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ก็ มีความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำเรื่องดังกล่าวนั้นได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้โดยหลังจบเกมนัดล่าสุดทางด้านของเจอเก้นคล็อปนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ที่เหมือนเป็นการปลุกใจนักเตะในทีมของตัวเองโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นไม่ได้โง่ที่จะไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมในตอนนี้เป็นอย่างไร ซึ่งคำตอบนั้นก็ง่ายมากถ้าหากว่าทีมของเรายังเล่นกันได้เหมือนกับครึ่งเวลาแรกในเกมพบกับคริสตัลพาเลซแล้วหลักก็เราจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างไรฟอร์มการเล่นของเรานั้นไม่ดีพอที่จะไปนึกถึงเรื่องนั้นด้วยซ้ำอย่าว่าแต่คริสตัลพาเลซเลยทีมอื่นๆ ที่เราจะต้องเจอต่อจากนี้เราก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยเช่นเดียวกันเพราะเกมช่วงท้ายของฤดูกาลนั้นมันไม่มีเกมที่ง่ายเพราะทุกทีมต่างก็ต้องการเอาตัวรอดเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดแต่ทีมของเรากลับเล่นกันได้แย่กันไปเองจนทำให้ต้องพบกับสถานการณ์ที่ยากลำบากซึ่งผมสามารถพูดได้เลยว่าเราทำตัวเองทั้งนั้นผมอยากเห็นนักเตะของเราเล่นเกมกันด้วยความมุ่งมั่นเหมือนกับช่วงครึ่งหลังเกมกับคริสตัลพาเลซทีมของเราสามารถสร้างโอกาสยิงประตูได้ครั้งแล้วครั้งเล่าและเท่าที่ผมเห็นนั้นเรามีโอกาสจ่อๆที่ต้องได้ประตูถึง4ครั้งด้วยกันในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่เราก็พลาดไปหมดผมมองว่าด้วยฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังนั้นเราจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทุกทีมตอนนี้ทีมของเรากำลังดิ้นรนเราต้องอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเรายังเหลืออีก4เกมนัดเยือนที่ยากลำบากแต่เป้าหมายของเราคือการจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดและผมก็หวังว่า5ลูกทีมของผมจะฟื้นคืนสติและกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีได้อีกครั้งในเกมนัดถัดไปโดยผู้สื่อข่าวมองว่าการออกมาให้สัมภาษณ์พาดพิงไปถึงนักเตะในทีมของตัวเองนั้นน่าจะเป็นการเล่นจิตวิทยาและปลุกใจนักเตะให้กลับมาฮึกเหิมอีกครั้งเพราะทุกคนพยายามร่วมกันมาทั้งฤดูกาลแต่จะตกม้าตายในช่วงโค้งสุดท้ายไม่ได้ ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าการปลุกใจของเจอร์เก้นคล็อปในครั้งนี้จะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีและควรจะเป็นได้หรือไม่ เจสันแม็กเคเทียเชื่อว่าการบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ก่อนคือจุดเริ่มต้นการพังพินาศของลิเวอร์พูลเจสันแม็กเคเทียอดีตกองกลางขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลเชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลทำได้แค่บุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเก็บได้เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นทั้งที่รูปเกมนั้นลิเวอร์พูลบุกแหลกและมีโอกาสจบสกอร์ทีมเจ้าบ้านได้อย่างมากมายแต่สุดท้ายเมื่อทำไม่ได้มันก็หมายถึงการทำแต้มหล่นหายไป2คะแนนอย่างน่าเสียดาย จนทำให้ถูกอาร์เซนอล ทำคะแนนแซงหน้าไปเมื่อสัปดาห์ก่อนและนั่นคือจุดเริ่มต้นหายนะ พักของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงโดยเจสันแม็กเคเทียได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางบีอินสปอร์ตโดยกล่าวว่าผมไม่รู้หรอกว่าในตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเวลานี้ จะเหลือพลังงานที่มากเพียงพอหรือไม่สำหรับจัดการกับเกมนัดที่เหลือก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูกาลนี้เพราะผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะช็อกกับผลการแข่งขัน2นัดล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปเกมที่น่าจะเช็คบิลทีมเจ้าบ้านได้หลายต่อหลายครั้งแต่ไม่ชนะและถัดมาในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดในวันนี้พวกเขาก็เพิ่งพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปแบบช็อกโลก1-0 ซึ่งมัน ทำให้ผมมองว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูโรปาลีกนั้น อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวลิเวอร์พูลไปแล้วเพราะตัวนักเตะชุดนี้อาจจะไม่เหลือสภาพจิตใจที่เข้มแข็งและกลับสู่ฟอร์มการเล่นการเป็นทีมมุ่งมั่นที่จะลุ้นแชมป์อีกต่อไปแล้วแน่นอนว่าในบางครั้งผมก็คาดหวังกับนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้ว่า อาจจะทำเรื่องที่มหัศจรรย์ได้ผมคาดหวังกับพวกเขาเอาไว้สูงมากว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้ได้แต่ผลการแข่งขันขององค์ศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมคิดว่าสภาพจิตใจของนักเตะชุดนี้น่าจะเสียหายหนักจริงๆดังนั้นมันจึงส่งผลให้พวกเขาพ่ายแพ้2นัดติดต่อกันที่สนามแอนฟิลด์ทั้งในศึกยูโรปาลีกที่แพ้อตาลันตา3-0 และแพ้คริสตัลพาเลซ1-0 ในพรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าทั้งหมดนั้นมาจากการที่ลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นหายไป2คะแนนในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองใช่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนรวมถึงตัวผมนั้นตั้งความหวังเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไม่ยากและจะทำแต้มทิ้งห่างทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่สุดท้ายเมื่อเราทำไม่ได้ผลเสียมันจึงส่งผลกระทบกับทีมเราแบบเต็มๆซึ่งนั่นก็คือความกดดันในฐานะของการเป็นทีมลุ้นแชมป์ ดังนั้นผมจึงสามารถสรุปได้ว่าการเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมันทำให้ทีมของเราพังทลายแต่อย่างไรก็ตามผมยังเชื่อว่าเรายังพอมีลุ้นที่จะแช่งให้แมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุดทำแต้มหล่นบ้างแต่กว่าจะถึงตอนนั้นลิเวอร์พูล จำเป็นจะต้องกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งให้ได้และเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดและเฝ้ารอโอกาสของเราอย่างมีความหวังเพราะตอนนี้โอกาสไม่ได้อยู่ในมือของเราอีกต่อไปแล้วนั่นเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ